ซึ่งด้านหลังสวนทุเรียนนะครับจะติดคลองน้ำนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะทุเรียนแบบนี้นะครับวางระบบน้ำท่าไว้เรียบร้อยนะครับระบบน้ำเหวี่ยงสปริงเกอร์วาล์วนะครับซึ่งวันนี้นะฮะราคาดีงามมากๆนะครับเราเปิดทำการขายที่ไร่ละหนึ่งล้าน สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมต้อ Lenthidin นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลชากไทยอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัด chanthaburi ครับมาชมสวนทุเรียนนะครับติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับนี่ สวนทุเรียนสี่ไร่ เอกสารโฉนดนสสี่จนะฮะบนพื้นที่สี่ไร่ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดคลองน้ำมีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะฮะทุเรียนประมาณ สองถึงสาม ปีกว่าสายพันธุ์หมอนทองนะครับสองร้อยต้นนะฮะ ซึ่งวันนี้เราเปิดทำการขายกันอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านนะฮะ ราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel